เมื่อเช้าพระอาจารย์โน้ตก็ได้เหมือนกับว่า ได้มีคำพูดเนาะว่าบอกว่า สิ่งมีชีวิตใช่ไหม <laughs> สิ่งมีชีวิต <laughs> ล้วนเป็นทุกข์ <laughs> สิ่งมีชีวิตนี่หมายถึงว่า พระอาจารย์โน้ตก็ว่า ทั้งมีจิตใจก็ดี ไม่มีจิตใจก็ดีเป็นต้นไม้ต้นไร่อะไรต่างๆเนาะใช่ไหมอย่างนั้นอะไรเงี้ย คือคำว่าเป็นทุกข์ หมายถึงว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า จะเรียกว่า เป็นเคมีภายในก็ได้นะที่ทำให้มันโตใช่ไหม <laughs> ที่มันทำให้มันโต แล้วมันก็ ก็เรียกว่า มีการเจ็บป่วยแล้วก็มีการตายไปอะไรต่างๆนานาเหล่านี้คือตรงนั้นก็จะเป็นสภาพเขาเรียกว่า เป็นสภาพ ที่เราเองเราก็ต้องเหมือนกับว่า ต้องสังเกตตัวเราเนาะคือบางที ถ้าเรามีคล้ายๆว่ามีความเจ็บป่วย เกิดขึ้นแล้วบางทีเอ๊ะทำไมเราถึงเป็นอะไรเงี้ยนะ <laughs> คือมันเหมือนกับว่าอันนั้นคือเราขาดการสังเกตจริงๆแล้วมันก็มีการก่อรูป ใช่ไหมอย่างเนี้ยอย่าง ช่วงที่หลวงพ่อคำเขียนท่านป่วยเนาะ ช่วงนั้นน่ะก็จะมีคล้ายๆว่า ได้ได้ยินเป็นข้อสรุปเนาะ เป็นข้อสรุปของคุณหมอเนี่ย บอกบอกว่าถ้าเกิด หกเดือน หกเดือนก่อนหน้านั้นหกเดือนก่อนหน้าที่จะไปตรวจกับหมอแล้วก็พบว่า มีมะเร็งหรือมีอะไรเงี้ยนะ เหมือนว่า จะกินข้าวไม่ค่อยได้ แล้วก็ ผอมลงผอมลงเนาะอย่างเงี้ยคือคือจะมีจะมีสองอาการอย่างเงี้ยอันนั้นนะเหมือนกับว่าร่างกายผิดปกติแล้ว นั่นนั่นคือมันเหมือนกับในช่วงหกเดือน มันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนว่ากินข้าวไม่ได้แต่ถ้านึกย้อนกลับไปเมื่อเวลาที่ตรวจโรคแล้วพบว่ามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอย่างนั้น ก็มันก็จะพบว่าเออนี่มัน เกิดมีการเบื่ออาหารกินอาหารไม่ค่อยได้หรืออะไรต่างๆตรงนี้เนาะอันนั้นหมายถึงว่านั่นคือเคมีในร่างกายใช่ไหมเปลี่ยนไปหรือจะเรียกตามสภาพภาษาธรรมเรียกว่าเป็นความบีบคั้น ที่มันทนไม่ได้มันต้องเปลี่ยนรูปไปอย่างเงี้ยนะอย่างนั้น นั่นก็คือตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับ การที่เรา เริ่มต้นกรรมฐานกันด้วย การ ดูลงไปที่ร่างกายแล้วก็จิตใจอะ เราก็จะเหมือนกับว่าตรงนั้นมันเป็นข้อที่ เหมือนกับว่า อืม เป็นข้อที่ครูบาอาจารย์จะเป็นหลวงพ่อเทียนก็ดีหลวงพ่อคำเขียนก็ดีเงี้ยก็เหมือนกับว่า ทำให้เราเนี่ยได้เหมือนกับว่า ได้ ได้ตรงเข้าไปสู่เขาเรียกว่าสู่หัวใจของการปฏิบัติเลยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่านั่นคือ ท้ายที่สุดเนี่ย อริยสัจสี่ที่เป็นข้อที่หนึ่งก็คือให้รู้ทุกข์ ใช่ไหมให้รู้ทุกข์เมื่อกี้พระอาจารย์โน้ตบอกว่า บอกว่า ใช่ไหมคือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะเป็นทุกข์นะนั่นคือเราเอง เราเป็นสิ่งมีชีวิตอันหนึ่งร่างกายก็ดีก็เป็นทุกข์จิตใจก็ดีก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ย นั่นก็คือตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า คือถ้าเรา ได้ได้เขาเรียกว่าตามดูความเป็นไปของร่างกายและจิตใจอะ เราก็จะปฏิเสธสิ่งนี้ไม่ได้นะใช่ไหมเพราะว่ามันมี ความแปรปรวนที่ จะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆเด็กๆอาจจะมีสิวขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะอย่างนั้นซึ่งนั่นคือทุกคนจะมีสิวเวลาเดียวกันเนาะแต่นั่นคือมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ อยู่ดีๆก็เป็นแต่นั่นคือมันเหมือนกับว่าไอ้การปรับตัวของ ของร่างกายจากวัยเล็กๆขึ้นมาจนกว่าจะโตเต็มวัยมันมีการปรับทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ สิวก็จะขึ้นในในระยะที่เรียกว่า เหมือนกับเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นนั่นคือตรงนั้นก็เป็นปฏิกิริยาอันหนึ่งที่ ทำให้เราได้เหมือนกับได้ได้เรียนรู้กันอย่างเงี้ยเนาะ นั่นนั่นคือถ้าเกิดเราเหมือนกับว่า พอเรา ได้ ตามดูตามรู้ความเป็นไปของร่างกายและจิตใจอะเวลาที่มันเกิดเขาเรียกว่า เกิดผล ที่ปรากฏของความแปรปรวนอะไรขึ้นมาที่ชัดเจนอะตรงนั้นอะมันเหมือนกับว่า เราจะวางใจได้เพราะว่าเรายอมรับมาแล้วค่อยๆเห็นมันทีละเล็กทีละน้อยแล้วอะไรเงี้ยเนาะ นั่นนั่นคือตรงนี้ว่าการที่เรา เหมือนกับว่ากระบวนการที่เรากำลังเรียนรู้กันเรื่องกรรมฐานตรงนี้ มันก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า มันเราเห็นความจริงทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเนาะอย่างนั้น เนี่ยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เหมือนกับคล้ายๆว่า เราก็จะเกิดการก็เรียกว่าเกิดการ ยอมรับเกิดการวางใจแล้วก็เกิดความไม่ทุกข์นะ เพราะว่ามันมันร่างกายเราก็ดีจิตใจเราก็ดีเงี้ยนะที่ที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ เรียกเป็นเป้าหมายอะเนาะเป็นเป้าหมายของการดูการเห็นเนี่ย เพราะมันก็มีทั้งสิ่งที่ เรียกว่า เราได้ดูเขา เมื่อดูเขาเราก็เห็นเขา อย่างเงี้ยนะ หรือว่าเราจะใช้คำว่า เห็นด้วย รู้สึกด้วยก็ได้ ซึ่งนั่นคือเราว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ มัน มันเป็นสิ่งที่พวกเรา เหมือนกับว่า ค่อยๆ ก็เรียกว่าค่อยๆรู้ ค่อยๆเห็น แต่ว่า อันหนึ่งเนาะ อันหนึ่งก็คือผลของการเห็น ระยะยาวเนาะ ที่เราอาจจะเห็นระยะยาวมาระยะหนึ่ง อย่างเงี้ยเนาะ ปรากฏการณ์ใดปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายแล้วก็จิตใจเงี้ย ก็เป็นปรากฏการณ์ที่บางที เราเองเราก็ อืม เหมือนกับว่าอาจจะหาต้นเหตุเพื่อการแก้ไขได้ไม่ยากอย่างเงี้ยนะ อย่าง เวลาที่เราปฏิบัติกันเนี้ย อย่างพุทธเจ้าเองก็จะบอกบอกว่าเหมือนกับ อันนึงก็คือ การที่เราเหมือนกับว่า แสวงหาความสุขนะ <laughs> ตัณหาใช่ไหม ตัณหาที่จะเป็นเหตุนะ เป็นเหตุให้เราเหมือนกับว่า คล้ายๆว่าอยากมีความสุขไม่อยากมีความทุกข์อะไรเงี้ยนะ ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ เหมือนกับ พอเวลาที่เราปฏิบัติด้วยตัณหาอย่างเงี้ย ตัวตัณหามันก็จะเหมือนกับทำให้เราได้ เหมือนกับคล้ายๆอยากพ้นทุกข์เร็วๆอย่างเงี้ยนะ พออยากพ้นทุกข์เร็วๆเราก็บังคับกายบังคับใจอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม พอบังคับกายบังคับใจ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปวดหัวบ้างอึดอัดบ้างอะไรเงี้ย จำได้ว่า ครั้งที่ ช่วงที่ที่สุกโตมีการ ปฏิบัติธรรมที่พระอาจารย์โนตเล่าให้ฟัง ในอะไรนะเขาเรียกว่าเมื่อวานนะที่สวนโมกกันที่บอกบอกว่าหลวงพ่อเขียนท่าน ท่าน จัดให้มีการปฏิบัติธรรม สี่สิบ วันที่ที่สุกโต ปีแรกๆเนี่ยฮะมี มีพระรูปหนึ่ง มาปรึกษากับพระอาจารย์โนต บอกว่าผมนะครับยกมือเมื่อไหร่นะครับมันเหมือนหนอนมันชัยอยู่ในหัว <laughs> คืออาการอึดอัดขัดข้องหรืออาการอะไรที่ผิดปกติอย่างเงี้ยมันเกิดจาก การเพ่ง <laughs> ใช่ไหมฮะคือมันเกิดจากการอยากอยากที่จะรู้อยากที่จะเห็นอยากที่จะเป็นอยากที่จะมี ทั้งทั้งหมดของความอยากนี่มันคือก็เรียกว่ามันเป็นตัณหาที่มันทำให้เกิดการทะยานเข้าไป ทะยานเข้าไปคว้าหาสิ่งที่อยากเห็นอยากเป็นอยากมีทั้งหลายแหละ นั่นก็คือมันจะเกิดการทุ่มเทเพื่อความ คล้ายๆว่าเพ่งเข้าไปใช่ไหมฮะ อะไรต่างๆ ก็ครั้งนั้นก็จำได้ว่าพระอาจารย์โน้ตบอกว่า ให้งดการปฏิบัติในรูปแบบทั้งหมดอะไรเงี้ยนะงดการปฏิบัติในรูปแบบทั้งหมดแต่ว่าอาศัยเหมือนกับว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนพฤษภามิถุนาที่ยุงเยอะนะพระอาจารย์โน้ตก็บอกว่าปัดยุงก็รู้ ใช่ไหมฮะก็คือปัดยุงเอาแส้ปัดยุงอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ทำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นนั่นคือปรากฏว่าพระรูปนั้นท่านก็ ท่านก็เหมือนกับว่าท่านก็พบว่าอ๋อไอ้ความเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยมันเป็นความเคลื่อนไหวที่ท่านรู้สึกตัวแล้วมันก็ เกิดผลที่โปร่งเบาอย่างเงี้ย นั่นคือนั่นนั่นคือสิ่งที่เหมือนกับว่าก็ให้พวกเราได้ลองลองสังเกตนะว่าเหมือนกับว่าอย่างเวลาที่เราปฏิบัติกันอย่างเงี้ยมันจะเริ่มต้นด้วย ด้วยความอยากหรือเปล่าแล้วอาจจะมองไม่เห็นแต่เหมือนกับว่า สิ่งที่หลวงพ่อเขียนท่าน จะบอกกำกับเอาไว้ก็คือ ก็เรียกว่า แบบว่า ไม่อยากผิดอยากถูก <laughs> ใช่ไหมเป็นอย่างเวลาที่คนยกมือสร้างจังหวะเนี้ยเริ่มเริ่มต้นเนี่ยใช่ไหมครับไม่อยากผิดกันอย่างเงี้ยนะไม่อยากผิด <laughs> อยากถูก <laughs> ซึ่งนั่นก็คือท้ายที่สุดมันก็มีความอยากที่เป็นตัณหาเนี่ยซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ตรงนั้นพอเป็นไม่อยากผิดอยากถูกเราก็จะมารีด มาเค้นเอาใช่ไหมฮะเหมือนกับว่าการยกยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดมันก็ไปกับความคิดซึ่ง ตรงนั้นก็เขาเรียกว่าไม่รู้สึกตัว <laughs> นั่นก็คือ อย่างที่ หลวงพ่อเขียนท่านพาทำที่ว่าเราเอาลองเอามือขวาไว้ข้างหลัง มือเราทำอะไรอยู่เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยการรู้สึกตัว มันจะ ง่ายๆเพียงแค่เรา ก็เรียกว่าไม่เอาความคิดมาบัง ไม่เอาอิริยาบถมาบังมันมีสองอย่างนะคือถ้าเกิด ไม่รู้ทันความคิดใช่ไหมฮะที่ว่าเอาความคิดมาบังว่าโมแต่คิดว่าเอ๊ะมันทำยังไงถึงจะดีหรืออะไรต่างๆบางทีก็เป็นอิริยาบถที่ เหมือนกับว่า เป็นความเคยชินใช่ไหมครับ อย่างในหนังสือรู้อย่างที่เป็นเนี่ย ที่ที่ที่เป็น ที่อยู่คู่กับคู่กับงานรู้ซื่อๆในสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ดังนั้นก็หลวงพ่อก็จะบอกบอกว่า มันมีครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อไปพาคนติดยาปฏิบัติอย่างเงี้ย ปรากฏว่าคนติดยาก็ไม่รู้ตัวเนาะเหมือนกับว่า เอามือขวา <laughs> ไปกระเป๋าหลัง <laughs> ส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่พวกสูบบุหรี่บางทีเอาบุหรี่ไว้กระเป๋าหลังใช่ไหมฮะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอามือคว้าไปกระเป๋าหลังแล้วก็ไม่เจอไม่เจอบุหรี่อะไรเงี้ยคว้าไปครั้งหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คว้าอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเขียนนั่นก็ชี้ให้เห็นว่า รู้สึกได้ไหมว่ามือ ทำอะไร <laughs> เขาเขาไม่รู้สึกนะฮะคือเขาไม่รู้สึกว่านี่นี่คือ ไม่รู้ว่านี่คือมันเป็นความเคยชินที่มันเป็นเป็นเช่นนั้นแต่ว่านั่นคือ มันมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเรามีสติสังเกตเราจะเห็นเลยว่าอ๋อนี่อาการของกายที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความเคยชิน เราเองก็เหมือนกันนะคือมัน มันมันไม่ได้เป็นความผิด นะมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรแต่เขาเรียกว่าเป็นหมายให้เราได้สังเกต นะ เป็นหมายให้เราได้สังเกตว่ามันเป็นความเคยชินของเราหลายอย่างอย่างที่เช่นสมมุติพวกเรามีกุญแจอย่างเงี้ยนะใช่ไหมไขกุญแจเสร็จเนี่ยหลวงพ่อว่าไอ้การที่เราจะหย่อนลงไปตรงใดตรงหนึ่งอะไรเงี้ยนะหลวงพ่อว่าปฏิกิริยาแบบนั้นนะ มันจะเป็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างเป็นอัตโนมัติมากๆและท้ายสุดบางทีเรา เราก็เหมือนกับว่าความที่เป็นอัตโนมัติแล้วว่าไอ้กุญแจหายไปไหนหากุญแจไม่เจออะไรเงี้ยนะ ซึ่งซึ่งนั่นคือพวกเนี้ยมันจะมีหลายอย่างบางทีใส่รองเท้าถอดรองเท้า เข้าถึงบ้านแล้ววางของอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งหมดมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหมายให้เราได้ลองสังเกตดูว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างที่พระอาจารย์โน้ตพูดว่า มีหลายอย่างที่เราก็ตั้งใจ และหลายอย่างที่มันก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งใจ นั่นก็คือตรงนั้นนะมันเป็นเขาเรียกว่า เป็น จะเรียกอะไรเป็นโอกาสเนาะให้เราได้ได้มีสติได้เห็น ซึ่งหลวงพ่อว่าพอเวลาที่เรามีสติเห็นแบบนั้นนะเราจะมีความรู้สึกได้เลยว่าโอ้ อันนี้เนาะ มันเป็นเรื่องของกายที่มันไม่ใช่เรา <laughs> เพราะมันเราไม่ได้ตั้งใจมันเป็นของมันเองนะฮะอย่างนั้นนะเลย นั่นนี่คือหลวงพ่อว่าอย่างเวลาที่เราทำกรรมฐานกันเหมือนกันครูบาอาจารย์ก็จะบอกบอกว่าทำกรรมฐานโดยที่เรา ต้องตั้งใจไว้เลยว่าจะไม่คิด เมื่อเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่คิดเนี่ยพอเวลาที่ความคิดเกิดขึ้นมา มันจะ ค่อนข้างชัดเจนได้ว่านี่มันคิดของมันเอง นะฮะ ยิ่งสมมติหากว่า เราลงเข้าไปในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ ลงเข้าไปในเนื้อเรื่องเราตั้งใจคิดเรื่องแบบนี้หรืออะไรก็ไม่ได้ตั้งใจนะมันคิดของมันเองเนี่ยเพราะนั้นนั่นคือการที่เราจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราก็ดี ความคิดไม่ใช่เราก็ดีอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นสิ่งที่หลวงพ่อว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ตัวสติตัวกรรมฐานนะจะเข้ามาช่วย นั่นนั่นคืออย่างที่พระอาจารย์โน้ตบอกนะเวลาที่เรายกมือหรือว่าเวลาที่เราทำกรรมฐานนะ อย่าทำฟรีๆ <laughs> หลวงพ่อเขียนจะใช้คำนี้นะอย่าทำฟรีๆเพราะว่านั่นคือทำแล้วเราเหมือนว่าทำแล้วเมื่อกี้พระอาจารย์โน้ตใช้คำว่าซื่อบื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ <laughs> เมื่อตอนเช้าอะใช่ไหมคือแบบเรายกมือไปปล่อยให้มันเคลื่อนไหวไปตามตามความเคยชินอะไรเงี้ย แต่นั่นคือเราว่าว่าการที่เราเหมือนกับค่อยๆสังเกต ค่อยๆสังเกตการเคลื่อนเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยการเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเนี่ย หลวงพ่อว่าการรู้เป็นครั้งครั้งรู้เป็นครั้งครั้งตรงนี้นะยังไม่รู้อะไรเลยก็ไม่เป็นไร แต่ว่านั่นคือหลวงพ่อว่ามันจะสำคัญตรงที่ว่าสติเราจะไวขึ้น ไวขึ้นเพราะว่าเอาพลิกปุ๊บเราก็รู้ละ ยกขึ้นเราก็รู้ละเงี้ยแต่ว่าพอเราทำไปเนี่ยเราจะได้เห็น เราได้เห็นถึงใกล้ๆว่า บางทีการยกขึ้นก็ใช้ความพยายามการปล่อยลงก็ไม่ใช้ความพยายามอะไรเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยคือหลวงพ่อว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราจะค่อยๆค่อยๆเห็น แต่ท้ายที่สุดอย่างเงี้ยหลวงพ่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า มันมันไม่ใช่ของเราเนี่ยนะมันไม่ใช่ของเรา หลวงพ่อว่าตรงนี้ครูบาอาจารย์ก็ พยายามชี้เนาะพยายามชี้ ให้เราเนี่ยได้เห็นเนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่พระอาจารย์โน้ตบอกว่า <laughs> สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งเนี่ย เป็นทุกข์ทั้งหมดอย่างเงี้ยหรือว่าว่าโอ้มันก็ ช่วยให้ช่วยให้เข้าใจได้ง่ายนะเพราะว่าอย่างเราดูยังไงปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆเดี๋ยวมันก็โตอยู่ดีใช่ไหมไอ้การโตของมันนั่นคือไอ้เคมีที่เปลี่ยนไปมันเป็นความบีบคั้นที่มันไม่สามารถที่จะ ฟรีซตัวเองให้มันเล็กๆอยู่ได้มันยังไงก็ตามมันก็ต้องโตอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นโตแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องออกดอกออกผลเดี๋ยวมันก็ใช่ไหมฮะ บางบางอย่างก็ตายไปบางอย่างก็อายุยืนหน่อยอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดก็ต้องตายไปเหมือนกันอะไรเงี้ย นั่นคือตรงนั้นนะมันเป็นเรื่องที่หนูว่าว่า อย่าง ใน เรียกว่า ในสิ่งที่ พุทธเจ้าเนี่ยได้ให้ธรรมมาไว้เนี่ยอย่างอริยสัจสี่ให้เรารู้ทุกข์นี่เป็นข้อที่หนึ่งเลยนะฮะใช่ไหมฮะ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะคำคำว่ายากที่สุดหมายถึงว่าเหมือนเป็นด่านสุดท้ายที่ กายของเราตัวตัวเนี้ยมันเป็นตัวทุกข์ใจที่มันเป็นตัวทุกข์อะไรเงี้ยนะใช่ไหมฮะซึ่งนั่นคือมันเป็นเรื่องที่มันเป็นของเราอะมันจะทุกข์ได้ยังไงนะใช่ไหมเราไม่อยากให้มันทุกข์อยู่แล้วอะไรเงี้ย นั่นนั่นคือตรงเนี้ยหรือว่ามา เราลองเราลองค่อยๆค่อยๆสังเกตค่อยๆดูแล้วก็หลวงพ่อว่า เอาธรรมที่ หลวงพ่อเทียนก็ดีหลวงพ่อคำเขียนก็ดีพระอาจารย์โน้ตก็ดีหรือธรรมที่พระเจ้าได้ให้ไว้ก็ดีเนี่ย ตรงเนี้ยหลวงพ่อว่า เอามาพิจารณาคำว่าพิจารณาจริงๆอ่ะมันก็ เราก็เคยได้ยินได้ฟังอยู่แล้วนะพอเวลาที่ปรากฏการณ์พวกนี้มันเต็มรอบมันก็จะเหมือนกับว่ามีคำตอบของมันเอง ซึ่งตรงนั้นนะหลวงพ่อว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่พิจารณาไม่ใช่คิดเอาให้เข้าใจอย่างที่พระอาจารย์โน้ตบอกนะคิดเอาไม่ได้ แต่เหมือนกับว่าให้เราได้เหมือนกับว่าลองดูว่า หนทางของปัญญาคือความเข้าใจความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า กองกองสังขารที่เรียกว่าเป็นกองของกายก็ดีเป็นกองของใจก็ดี บางทีหลวงพ่อก็เหมือนกับว่า ดูเนาะอย่างกองของกายอย่างเงี้ย ในทางธรรมเราเรียกว่า มันก็มีทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าขันธ์อยู่ในกองของกายแต่ว่าถ้าเป็นกองของใจใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยนะมันก็แยกออกมาใช่ไหมฮะแยกออกมาเป็น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นก็เป็นกองของใจ แต่ว่าในส่วนของรูปเองนะว่าว่าตัวธาตุทั้งสี่ หรือจะเป็นตัวม้ามตับปอดหัวใจก็ดีอย่างเงี้ยนะมันก็มันก็มันก็เป็นกองของมันอย่างเงี้ย ซึ่งว่าว่าถ้าเราดูผ่าน สิ่งที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์หรืออะไรเงี้ย ตัวว่าหัวใจก็ดี ปอดก็ดี <laughs> ลมหายใจก็ดีอะไรอะไรต่างๆก็ดีกระเพาะกระเพาะลำไส้ลำไส้ของเราอะไรเงี้ยหรือว่าว่า ปรากฏการณ์ที่จะเรียกว่าไตรลักษณ์ก็หรือว่ามันก็จะมีให้เห็น มีให้เห็นได้ไม่ยากนะ อย่างจำได้ว่าครั้งที่เหมือนกับสมัยก่อนเนาะ เรา อยู่ดีๆตื่นมากลางดึกใช่ไหม แล้วเราก็เหมือนกับว่าเข้าห้องน้ำกลับมาแล้วนอนไม่หลับเนาะเมื่อก่อนเอ๊ะทำไมหัวใจมันเต้นแรงจังเลยอะไรเงี้ย เมื่อก่อนนี้เคยสงสัยนะฮะแต่พอตอนหลังๆเนี่ย มันที่มันเต้นแรงเพราะว่ามันกลางคืนมันไม่มีเรื่องราวรอบๆตัวเราให้มันให้มันสนใจนะมันจะมีแต่ตัวเรากับความมืดเพราะนั้นไอ้หัวใจที่มันเต้นอยู่มันก็แน่นอนมันต้องชัดเจนนะ <laughs> มันไม่ใช่เต้นแรงมันก็เหมือนเดิมของมันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันคล้ายๆว่าใจเราไปจับมันก็เลยเห็นมันชัดขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเราก็มีส่วนประกอบหลายอย่างนะ อย่างคืนหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อก็พบว่า โอ้มันมีเสียงดังลั่นมากเลยนะเกิดขึ้นที่หน้าห้อง แล้วก็ นึกอยู่ในใจว่าอะไรเนาะล้ม <laughs> เสียงดังขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูแล้วกันอะไรเงี้ย เราก็ทบทวนทบทวนเดี๋ยวว่ามันมีอะไรบ้างแต่ก็นึกไม่ออกอะอะไรก็ไม่รู้ที่หนักขนาดนี้เลย ปรากฏว่าพอถึงตอนเช้าอะ ขวดน้ำลิตรครึ่งฮะ ล้ม <laughs> แค่นั้นน่ะ เพียงแต่ว่าคือพอมันเป็นกลางคืนกลางดึกแล้วมันไม่มีเสียงอื่นเสียงนั้นมันก็เด่นขึ้นมาใช่ไหมฮะจนกระทั่งเราประเมินว่าโอ้โหมันมีอะไรที่มันใหญ่โตนะฮะอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ก็จำได้นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะในยุคหลวงพ่อเขียน มีแม่ชีท่านหนึ่ง ก็เหมือนกับว่า มา มากล่าวหา หลวงพ่อคำเขียนกับหลวงพ่อนะ หลวงพ่อคำเขียนนะไม่อยากให้ฉันอยู่ <laughs> เอากิ่งไม้ขว้างขว้าง ขว้างกุฏิฉัน <laughs> คือจริงๆประมาณช่วงประมาณตีสองฮะมันจะเป็นช่วงที่พวกกระรอกกระแตเนี่ยฮะมันเริ่มหากินเนาะแล้วพอมันหากินกระโดด ต้นไม้กิ่งนั้นกิ่งนี้ก็จะมีกิ่งไม้หักลงมาบ้างแล้วก็ไอ้ความที่กิ่งไม้มันอาจจะไม่ได้ใหญ่แล้วแต่ว่ามันเสียงมันดังว่าว่ามันมันกลางดึกอะฮะ นั่นนั่นคือแม่ชี แม่ชีนั่นก็ถึงได้กล่าวหาหลวงพ่อก็เขียนเอากิ่งไม้ขว้าง คือ <laughs> คือนี่คือคือมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เห็นเหตุใช่ไหมฮะ มันเราดูแต่ผลอะมันมันก็จะเข้าใจผิดแบบนี้ได้ง่ายๆวันนั้นนั่นคือการที่เราตามดูตามรู้ ที่เป็นเฉพาะเรื่องกายเรื่องใจของเราเนี่ยหลวงพ่อว่ามันก็จะทำให้เราได้ค่อยๆเข้าใจต้นเหตุของความทุกข์ ของเราแล้วก็หลวงพ่อว่าตรงนั้นนะมันจะเป็นการรื้อถอน ความทุกข์ออกไปจากตัวเราเกิดการยอมรับได้ง่ายเกิดการวางใจได้ง่ายเนาะหรือว่าว่า เราก็ปฏิบัติธรรมกันเนาะแล้วก็ สามโมงครึ่งนะฮะสามโมงครึ่งเนาะกลับมาเจอกันนะฮะ